ครับ สวัสดีครับ นาล้อมอิเล็กทรอนิกส์ครับ วันนี้มาเหมือนๆ นะครับ มาซ่อมตู้เชื่อมอินเวอร์เตอร์ครับ ยี่ห้อ ไม่รู้ครับ ดูเอาครับ หัวยังไม่นี่ครับ อาการเปิดติดครับ แต่ว่ามันติดไฟ OC มันติดครับ ครับ มันเชื่อมบ่ได้ครับ ลองมือครับ เปิดลองมือครับ เสียบปลั๊กครับ ไฟ OC มันติดครับ มันเชื่อมบ่ได้ เปิดครับ ครับ ไฟ OC ติดครับ แมบแมบแมบ ว่าไฟบ่ออกครับ ไฟออกอยู่ครับ แต่มันเชื่อมบ่ได้ครับ เอาเลยครับ นี่ก็ซ่อมมาแล้วครับ เพิ่นว่าโมดิฟายมาครับ ไปถอดกันเลยครับ เพราะมันเป็นเกิดจากสาเหตุนะครับ ครับ ดูครับ ครับ หลังจากหมางมาแล้วครับ ใส่ในนะครับ มาวัดเบิ่ง สาม ก็สิเป็นภาคหลักๆ ครับ ช่วงนี้จะเป็นภาคอินเวอร์เตอร์ ภาคอินเวอร์เตอร์ นี่เป็นภาคพันครับ จ่ายไฟออกมานี่ครับ เสียบปลั๊กปึ๊บ รีเลย์ผ่านสวิตชิ่ง หม้อแปลง รีเลย์จะผ่านไดโอดตัวนี้ครับ ของมัน ไฟ C300 ครับ นี่จะเป็นภาคขับครับ วัดเบิ่ง มอสเฟตครับ ด้านฝั่งครับ ตั้ง R คูณ 1 ครับ ตั้ง R คูณ 1 ครับ ตั้ง R คูณ 1 ครับ วัดเบิ่งเฟสตัวนี้ครับ เฟสสวิตชิ่งครับ เป็นอินเวอร์เตอร์ครับภาคจ่ายไฟชุดจ่ายไฟนะครับ เอาแดงจับขากลางครับเป็นวัดเฟสครับ มันจะขึ้นขาหนึ่งครับ ผ่านครับบ่ช็อต ขาบ่ช็อตครับ สลับกับบ่ช็อตครับ ลงภาคครับครับ ครับเอาพุทมัน นี่ครับผ่านหม้อแปลงลูกนี่ครับมีแปลงหน่อย ครับจับกลางครับวัดเฟสเลยครับ ครับ อาจจะบ่ยั่งครับช็อตเบิดแล้วครับ ขาได้ก็ช็อตครับ ครับแสดงว่าเฟสช็อตนี้ช็อตครับไป หรือถอดเปลี่ยนมาครับเบอร์ใดเป็นถอดยากครับถอดกันเลยครับ ครับหลังจากถอดออกมาครับ ครับภาคครับเอาพุทนะครับ ซี่คือจังน้องแนกน้องแนกครับบ่เป็นหยังครับเบอร์ใดครับ เบอร์ อย่างนี้ 75T 7550ครับ 7560ครับ K75T60 วัดเฟสครับกำลังครับไปเดี๋ยว ถอดออกมาวัดมาครับ มันจะตายบ่ ไฟมาจากวงจรครับ สามตัวครับ สามตัวครับ นี่คือนี่นะครับตัวนี้ วัดเฟสกำลังนะครับ ครับมัน สวิตชิ่งดีครับหากัน อินเวอร์เตอร์ ส่วนมากมันจะผ่านนะครับตาย เฮ้ยเงินนะครับ ช็อตจนละลายวะ ดูดออกมาครับ ออกมาเบิ่งช็อตบอครับ กลัวด่านครับ กลัวลอยยังไงครับ กลัวมันด้านครับ กลัวลอยยังไงครับ ลองมาครับ ผมมาเบิ่งครับ แต่ละตัว เบอร์เดียวกันครับ มีห้อยซ่อมมาแล้วครับ แสดงว่า ซ่อมแล้วก็ใช้ได้อยู่ครับ ไตครับ เชื่อม อินเวอร์เตอร์ จักยี่ห้อหยังนะครับ อยู่บ้าน ทั่วไป ถอดออกมาแล้วครับ เอามือครับ จะได้ไหม เนี่ยครับ สการเนี่ย เป็นสองหน้าบ่ เป็นสองหน้าครับ ค่อยๆ เฮ็ดครับ เป็นสองหน้า ต้องโยกครับ เป็นสองหน้า ค่อยถอดครับ เป็นสองหน้า ครับ ถอดโดนเติบครับ ถอดยากครับ เป็นสองหน้า มาวัดเบิ่งครับ เบิ่งครับ วัดเบิ่ง จับมาครับ มันช็อตบ่ มันขึ้นบัดเจ้าขา แสดงว่าช็อตครับ ถืกแดด ถืกแสงครับ ขาได้ครับ แดงจับโค้งครับ ขากลางครับ ขึ้นครับ ขึ้นครับ ดีครับ ขึ้นครับ ขึ้นครับ ดีครับ มันก็ดีอยู่ครับ ก็ขึ้นครับ ขาขอบครับ บ่ขึ้นครับ ยังว่าดีครับ อ๋อ ก็มีคือจังวัดในวงจรช็อตอยู่ครับ แล้ววัดวงจรครับ วงจรก็ดีครับ บ่ช็อตครับ เข็มครับ มันตีขึ้นแสดงว่าช็อตในวงจรครับ บ่ช็อตครับ บ่ช็อตครับ วัดขากลางกับขาข้างมันสิต่อหากัน บ่ช็อต มันรั่วครับ จับไปจักหน่อยครับ ขึ้นครับ ครับ ขึ้นปกติครับ ขึ้นครับ ขึ้นปกติครับ ดีขึ้น จำแสดงว่า ขึ้นครับ ครับขานี่ครับ ครับ ปกติครับ วัดรั่วครับตัวนี้ สองตัว ขึ้นครับ มันรั่วบ่ครับ แม่นแล้วครับ รั่วช็อตเลยครับ ช็อตขาหนึ่งครับ วัดเบิ่งดีๆ ครับ วัดขานี่บ่ช็อตครับ ขานี่ครับ กลับขั้วครับ แดงจับขากลางครับ โคมขากลาง แสดงว่าช็อตตัวหนึ่งครับ ไปหามาเปลี่ยนครับ ซื้อมาเปลี่ยนเบอร์ K75T60 ครับ เป็น GPT ครับ ครับ ไปหามาเปลี่ยนครับ ครับ ครับ ได้มาตัวใหม่นะครับ เสียบไว้นะครับ ในห้องอเมริกานี่ครับ เสียบเข้าไปครับ ใส่ตัวใหม่เข้าไปครับ
สบายให้สวยงาม
อีกสองหน้าครับ โอ้ ใส่ยาก เดี๋ยวไปใส่ครับ ใส่มอสเฟตนะครับ สามตัว เปลี่ยนเบิดทั้งสามครับ อย่าวัดเบิ่งขาออกครับ มันสิช็อตคือเก่าบ่ เอาพูด บวกกับลบครับ ทาง R คูณ 1 ครับ ถ้ามันขึ้นสองข้างแสดงว่าบ่ผ่านครับ อาจจะผ่านอยู่ครับ ครับ บ่ช็อตในวงจรนะครับ อาจสิตัวนั้นนะครับ รั่ว เข้าไปประกอบใส่โคมครับ จั่งมาลองครับ ว่าจะได้บ่ได้ครับ ครับ เดี๋ยวนะครับประกอบ เดี๋ยว อันนี้วัดเบิ่งครับ มิเตอร์วัดเบิ่งกัน เอามาขวานครับ มาขวานครับ ช็อตปะ
เอ้า เออมันมี
ครับบ่ช็อตครับ
มันมีตะติล่ะ
โอ้ย คือยังไงกิน ตายกิน เสียบปลั๊กครับ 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 ทวงหลอดแล้วครับ มาแล้วครับ ติด OC ครับ OC กระพริบ ไฟบ่พอ บ่ตรงครับ ครับ ไฟ OC หายครับ แสดงว่าน่าจะเด้งนะครับ ครับ น่าจะได้บ่ครับ ต่อนี่ไปครับ เดี๋ยวไปติดครับ ไปลองเชื่อมมือครับ ลองเชื่อมมือครับ ต่อสายครับ ต่อสายครับ กันสายครับ ไปบวก บวกใส่ลบครับ ต่อสายครับ เดี๋ยวลองดูครับ เสียบปลั๊กครับ เสียบปลั๊กครับ ออนครับ เกลือ เด้งครับ เด้งจักหน่อยครับ เสียบครับ มาครับ ไฟนิดนึงครับ ครับ การครับ ครับสำหรับคลิป ซ่อมตู้เชื่อมครับ อินเวอร์เตอร์ครับ เปิดติดครับ แต่ว่าเชื่อมบ่ได้ครับ มันเชื่อมได้ครับ IGBT ครับ ตายครับ ไฟ OC ติดครับ IGBT ตายสามตัวครับ ฝากไว้ส่ำนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับ นาล้อมอิเล็กทรอนิกส์ สวัสดีครับ ตามอีกครับ บาดนี้ ครับ ผ่านครับ